นะ เพราะว่ามันจนน่ะตัวเพราะมันจนทะลุไปพูดน่ะ โอ้โห โอ้ วิสามัญเลยน่ะน่ะตายเลยนะ โอ้มันหนีอ่ะหนีทำไมอ่ะ ตายตาขับรถอะไรอะไรหนู พออัน นี่อย่างเป็นคดีอย่างเนี่ยบ้านนี้น้องตายน้องตายแต่นี่คือแบบทะลุเลยตัวมันเลยอ่ะ ทำไม ทำไมมันบอกกลัวทำไมบอกเออโดนยับอ่ะ ดักแล้วดักแล้วดักแล้ว ตัวอย่างน่ะ ตำรวจโดนยิงก็ ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่เห็นน่ะ โอ้มันทะลุมาเลยอ่ะเสาไฟฟ้ามันก็จนอ่ะประตูก็ชนอ่ะชนหมดเลยอ่ะ อุ้ย หมูล้านนี่ไหลปิดล้านหมดหนู โอ้ยมันจนเนาะ